ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 91 ฉูหนานหัวเราะลั่นเก็บกระบี่ ข้าหรือหลงนึกว่าเจ้าตัดใจได้จริงๆเสียอีก ดวงตาชายหนุ่มเปล่งประกายเครียดแค้นอย่างลึกล้ำ ชายตรงหน้าผู้นี้สังหารเสด็จพี่ของเขาทำให้แคว้นเขาล่มสลาย หลิวเจ้ เจ้าจะตายหรือว่าให้นางตาย อาหลัวค่อยได้สติ ในดวงตามีแต่ความสงบนิ่ง มองดูหลิวเจ้ในใจได้แต่ถอดถอน หากชูหนานคิดจะฆ่านาง ย่อมจะฆ่าเสียนานแล้วไฉนเลยเพิ่งจะมาลงมือเอาป่านนี้ หลิวเจ้กล่าวอย่างช่ำช้า ถึงข้าตายไป เสด็จพี่ของเจ้าก็ไม่อาจฟื้นกลับคืนมา แคว้นเฉินเองก็ไม่มีทางฟื้นกลับคืนมาได้อีกเช่นกัน ถูกต้อง ข้ารู้ดี ในใจชูหนานเจ็บแปลบ หันไปมองอาหลัวก่อนจะเกร็งปานตวัดลั่น มาเถิด หากคิดจะช่วยนาง ก็จงสู้กับข้าก่อน หากเจ้าจบชีวิตใต้กระบี่ข้า ข้าจะพานางจากไป เหลียวเจ้มองไปที่อาหลัว ครั้นสายตาของทั้งสองสบประสานกับผนึกแนบชิดดังลงรัก ชูหนานขบกรามกรอด แทงกระบี่เข้าใส่เหลียวเจ้โดยพลัน เมื่อประกายกระบี่สะท้อนเข้าสู่สายตาของอาหลัว ดวงตาหญิงสาวก็ทอประกายหวาดหวั่น เหลียวเจ้คลี่ยิ้ม ตวัดกระบี่ต้านกลับ ท่าร่างไหววาบ หนึ่งกระบี่สะบัดออกไป ทั้งสายลมเย็นที่พัดผ่านขุนเขา หอบพัดใส่ชูหนาน ชูหนานตั้งสมาธิเต็ม12ส่วน ตวัดดังก้องตรงเข้ารับหน้า วิทยายุทธของทั้งคู่ต่างกล้าแข็งยิ่ง เพียงไม่นานอาหลัวก็ตาลายไปหมด มองเห็นเพียงเงาร่างคนสองเงา กระโดดวูบวับอยู่ไปมา ตัวกระบี่ปะทะกันเกิดเป็นเสียงกังวานสายดังเป็นระลอก ท่ากระบี่ของหลิวเจ้พันเปลี่ยนแปลง ไอสังหารเย็นเยียบแผ่กระจายออก ซือฝูของเขาเคยบอกว่า หากไม่ถึงคราวจำเป็นที่สุดจริงๆ ห้ามใช้วิชาหิมะเหินโดยเด็ดขาด วิชานี้อำมหิตเกินไป หากฝืนถึงขั้นที่7เมื่อลงมือโจมตีใส่คู่ต่อสู้ ฝ่ายตรงข้ามแม้ไม่ตายก็ต้องบาดเจ็บ ชูหนานเหนือกว่าเขาลงพลังภายในบริสุทธิ์ลึกล้ำ กระบี่สั้นสะบัดออก เป็นบุปผากระบี่ดอกแล้วดอกเล่า ทุกกระบวนท่าลงมือ รวมเป็นท่าสังหารทั้งสิ้น ทั้งสองปะทะตอบโต้กันไปมา ไม่ว่าใครต่างก็ไม่มีท่าไม้ตาย ที่สามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาด อาหลัวไม่อยากให้ชูนานตาย ยิ่งกลัวว่าหลิวเจ้จะบาดเจ็บ หญิงสาวยืนดูการต่อสู้อยู่ด้านข้างด้วยสายตาที่เครียดเขม็งถึงขีดสุด ชูหนานรู้สึกอยู่ไกลๆว่ากระบวนท่าของหลิวเจ้เหมือนกับกระบวนท่าของคนคลุมหน้า ซึ่งเขาเคยปะมาด้วยสองสามครั้ง ความคิดจึงไหววาบ หมุนตัวกระโดดขึ้น กระบี่สั้นนำพาเสียงกรีดอากาศ แทงลงใส่จากเหนือศีรษะ หลิวเจ้ตวัดกระบี่ขึ้นสกัดขวาง ไว้โดยอัตโนมัติ เหมือนอ้านเย่ทุกประการ ชูหนานให้กระบวนท่าที่ครั้งก่อน แทงสายอ้านเย่ได้สำเร็จออกมาอีกครั้งอย่างเชี่ยวชาญ เขามีความมั่นใจมากกว่าครึ่งว่าต้องแทงถูกหลิวเจ้ในชั่วพริบตานี้เอง ชูหนานได้เหลือบไปมองอาหลัว และได้เห็นแววตื่นตระหนกหวาดกลัวในดวงตาของนาง สายตาของนางจับจ้องแต่ที่ตัวหลิวเจ้ไม่มีเงาของเขาอยู่แม้แต่น้อย ความปวดร้าวในหัวใจได้แผ่ขยายออกมาอย่างไร้ขอบเขต เมื่อที่ใช้กระบวนท่าเชื่องช้าลงชั่ววูบ เวลานี้กระบี่ของหลิวเจ้ได้แทงเข้ามาหา ชูหนานเองเอาแต่มองดูอาหลัวโดยไม่แยแสสนใจ ในดวงตาดังอาลัย ดังหม่นหมอง ดังหลุดพ้น ร่างกายได้ถมเข้าทับกระบี่สายนั้น กระบี่ในมือหลิวเจ้รั้งกลับไม่ทัน แทงเข้าสู่ร่างของชูหนานตามสภาวะ หลิวเจ้ตกตะลึง คลายมือออก ละทิ้งกระบวนท่าราวกับต้องการฆ่าตัวตาย ทำให้เขาถึงตะลึงพรึงเพลิด ชูหนานกระบี่ถลาเข้าไปสองสามก้าวคอยยืนได้มั่น มองดูกระบี่ที่ปักคาอยู่ในอก ตวัดดังลั่นถอนมันออกมา ก่อนจะค่อยๆอ่อนละทวยสุดฮวบลงกับพื้น หลิวเจ้วิ่งเข้าไปหาอาหลัวอย่างรวดเร็ว คลายจุดให้นาง แล้วรวบร่างบางเข้ามากอดแนบแน่น ลมหายใจเปลี่ยนเป็นถี่กระชั้น อาหลัว อาหลัว ลำคอหญิงสาวตื้นตัน สองมือกอดเอวของเขาแน่น หลับตาลงสูดหายใจ เอากลิ่นอายอันอบอุ่นของชายหนุ่ม นางคิดจะพูดอะไรกับเขาบ้าง แต่ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรดี จึงได้แต่กอดเอวเขาแน่น ชูหนานอนอยู่บนพื้น ขุนคิดในใจยังอ่อนแรง เลือดคงใกล้จะไหลหมดสิ้นแล้วกระมัง เขามองดูเมฆขาวที่ลอยแช่มช้าอยู่บนฟ้า ในใจพลันเปลี่ยนไปสงบนิ่ง ที่แท้การรอคอยความตาย ก็หาใช่เรื่องทุกข์ทรมานแต่อย่างใด ชั่วขณะนี้ ความคิดและความปรารถนาในใจเหล่านั้น ดังปราศนาการไปจนสิ้น ริมฝีปากของชูหนานเพเยอยิ้มเฟื่อนๆ ที่แท้ผู้ซึ่งโหดเหี้ยมอำมหิตเช่นเขา ก็มีเวลาที่อ่อนโยนดังสายน้ำเช่นกัน เพื่อนาง เขากลับหมดสิ้นจิตใจจะช่วงชิงแผ่นดินอีกครั้ง อาหลัวนึกถึงชูหนานขึ้นมาได้อย่างปุบปับ จึงผลักหลิวเจ้ออกวิ่งเข้าไปหา หลิวเต้ตกตะลึง แต่ไม่ได้ดึงตัวนางเอาไว้ เมื่อมาถึงข้างกายชูหนาน หญิงสาวพลันย่อตัวลงยิ้มให้เขา ขอบคุณท่าน น้ำเสียงนางเจือสะอื้น น้ำตาหยดแล้วหยดเล่า ร่วงเผาะลงมาบนใบหน้าของชูหนาน ชายหนุ่มมองดูนางพลางเอ่ยขึ้นเบาๆ องค์หญิงของข้ากลับบ้านเถิด เจ้าช่างงดงามแท้ นับตั้งแต่คืนนั้น ข้าก็ มิอาจลืมรอยยิ้มของเจ้าได้อีก อาหลัวปิดดวงตายิงพยองทนงคู่นั้นลงด้วยมือที่สั่นละลิก มือของนางสัมผัสถูกความชื้นจางๆหญิงสาวตะลึงลาน ฉูหนาน หากว่าเขาเหี้ยมกับนางสักหน่อย หากว่าเขาใจร้ายกับนาง หากว่าจะดีสักเพียงใด หลิวเจ้เดินเนิบช้าเข้ามา โอบนางเบาๆเข้าสู่อกกว้าง เราฝังเขาอย่างดีเถิด อาหลัวร้องไห้โฮออกมาในที่สุด ความคิดถึงและความลำบากตรากตรำทั้งหมดในหลายเดือนมานี้ ได้ถูกระบายตามเสียงร้องไห้จนหมดสิ้น หลิวเจ๊กระซิบเรียกชื่อนางครั้งแล้วครั้งเล่า ปล่อยให้นางขยุ้มตัวเสื้อของเขาแน่นไม่ยอมปล่อย ลมภูเขาโชยพัดผ่าน หญิงสาวร้องไห้จนเพลีย จึงพิงอกกว้างผล็อยหลับไป หลิวเจ๊กอดนางเอาไว้โดยไม่ขยับ นั่งหลับตาอยู่บนหน้าผา ร่างกายค่อยผ่อนคลายความเกร็ง นางอยู่ในอ้อมแขนนี่เอง ประสาทของชายหนุ่มค่อยผ่อนคลายในที่สุด พึงพอใจเสียจนผล็อยหลับไป เซียนอีกับหมิงอินเฝ้ารออยู่เป็นนาน สุดท้ายวางใจไม่ลง จึงเดินขึ้นมาบนหน้าผา ครั้นเห็นหลิวเจ้กอดอาหลัวนั่งอยู่บนหินผา ส่วนชูหนานได้สิ้นใจไปแล้ว ก็พากันถอนหายใจโล่งอก หลิวเจ้เอ่ยเสียงเรียบ โดยไม่ได้หันหน้าไปมอง จงฝังองค์ชายชูหนานอย่างดีเถิด ทหารสองสามนายขึ้นมาบนหน้าผา หามศพของชูหนานจากไปอย่างระมัดระวัง อาหลัวไม่ทราบหลับไปนานเท่าใด ครั้นตื่นขึ้นมาก็เผลอนึกว่าชูหนานกำลังกอดนางอยู่อีกแล้ว จึงดิ้นสุดแรง ปากบริพาทว่าโจรราคะ ด่าใครหรือ หลิวเจ้หัวเราะออกมาเบาๆ อาหลัวชะงัก เขาเงยหน้าขึ้นเห็นใบหน้ายิ้มละไมของหลิวเจ้ก็ตกตะลึงอยู่อึดใจใหญ่ จากนั้นหันไปมองด้านข้าง เมื่อพบกับความว่างเปล่า หญิงสาวก็ยื่นมือไปหยิกแก้มคู่มั่นหนุ่มเต็มแรง เบาหน่อย หลิวเจ้โวยวาย อาหลัวถอนหายใจ ซุกศีรษะกับอกคู่มั่น ไม่ใช่ฝันละ หลิวเจ้แปลกใจวูบ กล่าวอย่างอ่อนโยน ข้าอยู่นี่ ไม่ใช่ฝัน ผ่านไปเนิ่นนาน นางจึงค่อยเงยหน้าขึ้นมองหลิวเจ้ เอ่ยถามว่า ท่านฝังเขาแล้วหรือ อย่างนั้นเรากลับบ้านกันเถิด หลิวเจ้โอบนางเอาไว้ เจ้าตื้นตันหรือ สองแขนของนางโอบรอบลำคอเขา แล้วพันกัดใส่ไปหนึ่งที ใช่แล้ว อย่างนั้นข้าเล่า พาคน20,000กว่ามาลุมเขาคนเดียว แล้วท่านจะมาสู้กับเขาโดยไม่พาใครมาด้วยเลยหรือไร เมื่อคราวศึกหุบเขาห่วงซุย ใต้ฝ่าพระบาทตรัสว่า พระองค์ชอบใช้คนมาก รังแกคนน้อย หลิวเจ้พันชะงักงัน หุบยิ้ม สายตาทอดมองไปยังหุบเขาไกล อาหลัว ข้าก็เคยถูกคนผู้หนึ่งทำให้ตื้นตันเช่นกัน ข้าและเขาต่างพร้อมใจกันปิดบังเจ้า ต่างไม่ได้บอกเจ้า เมื่อก่อนข้ากับเขาต่างแข่งแย่งกัน โดยต่างฝ่ายต่างแฝงจุดประสงค์อยู่ในใจ ต่างต้องการเจ้า ชายหนุ่มหยุดเว้นจังหวะ คลายสองมือที่กอดนาง เจ้ายังจำได้หรือไม่ ตอนที่เราสองคนออกจากหุบเขากลับไปเมืองเฟิง จือหลีบอกว่า ขอเพียงแต่งตั้งเจ้าเป็นองค์หญิง กฎที่ว่าเมื่อเข้าสู่ศาลกษัตริย์ ว่าจะต้องเป็นสนมของเขาก็ไม่มีผล ความจริงแล้วหากเป็นเช่นนั้นไม่ หลิวเจ้ค่อยๆบอกเล่าความจริง เรื่องที่จือหลีได้จะตักน้ำพุเย็นออกมารักษานาง โดยยอมรับโทษทันแซ่มังกรอย่างแช่มช้า หลังจากฟังจบ อาหลัวลุกขึ้นยืน มองดูสีเขียวขจีทั่วทั้งหุบเขา รอยยิ้มของจือหลี ความเศร้าของจือหลี เรื่องราวในหนหลัง ได้แล่นผ่านหัวใจของนางพาให้หัวใจทั้งดวงปวดแปลบ นางอยากจะร้องไห้ แต่กลับร้องไม่ออก แล้วแต่นึกเสียใจอยู่เงียบๆ เสียงแจ่มชัดของหลิวเจ้ดังมาจากด้านหลัง หากเจ้าเปลี่ยนใจ อาหลัว ข้าจะไม่ตำหนิเจ้า ข้าต้องการให้เจ้ามองดูหัวใจตนเองอย่างถ่องแท้ และสมรสกับผู้ที่เจ้าต้องการสมรสได้มากที่สุด ผู้ที่เราต้องการสมรสได้มากที่สุด อาหลัวยืนรับลม นางคือวิญญาณเดียวดาย ซึ่งข้ามผ่านมิติมายังดินแดนแห่งนี้เสาะแสวงหาความรักของครอบครัว ความรักฉันหนุ่มสาว และพื้นที่สำหรับใช้ชีวิต ภายในดินแดนแปลกหน้าแห่งนี้ นางหวาดกลัวดินแดนแปลกหน้าแห่งนี้ และเฝ้าปรารถนาจะได้รับการทนุถนอมปกป้อง ได้รับการรักใคร่เอาใจใส่ จือหลีคือบุรุษคนแรกที่ดีกับนาง หลายเดือนที่ได้อยู่กับชูนหานข้าพบว่าเขาเป็นคนที่ยั่วโมโหได้ง่ายมาก ในความหยาบกระด้าง เขากลับมีความละเอียดอ่อนอยู่ เขาไม่เคยลงมือทำร้ายข้าอย่างแท้จริงสักครั้ง ในใจข้านึกขอบคุณเขาอย่างมาก ข้าไม่ทราบว่าเพราะเหตุใด ในตอนสุดท้าย เขาจึงได้หันเข้ารับกระบี่ของท่าน แต่ทว่าข้าได้เห็นสายตาที่เขามองมาเป็นครั้งสุดท้าย ในดวงตาที่พยศป่าเถื่อนนั้น แฝงแววตัดพ้อและเล้าราน ข้าตื้นตัน นี่เจ้าตื้นตัน ต่อเขาหรือ แล้วจือหลีเล่า หลิวเจ้ยืนอยู่ข้างหลังนาง น้ำเสียงคล้ายจะแฝงแววตำหนิ จือหลีไม่เหมือนกัน ท่านเข้าใจหรือไม่ หญิงสาวหันกลับไปมองหน้าเขาข้าตื้นตันใจต่อฉูนหานตรงที่เขาปกป้องข้าทั้งที่เขาอยู่ฝ่ายศัตรูหลายต่อหลายครั้งที่เขาสามารถใช้ข้าเป็นตัวประกันได้เขาล้วนแต่ตัดใจไม่ยอมทำขณะที่จือหลีนางยิ้มบางๆท่านต้องการให้ข้าเลือกแต่งงานกับเขาเพราะการทุ่มเทนี้ของเขาจริงๆหรือหวางเยี่ยของข้า เหลียวเจ้เบือนหน้าหนีรู้สึกว่าการมองดูอาหลัวโดยหันหน้าหาแสงอาทิตย์เช่นนี้แสงสุรีช่างบาดในตาจนเกินไปทำให้ดวงตาเขาแสบร้อนนักอึดใจใหญ่ต่อมาชายหนุ่มจึงค่อยกล่าวว่า ใครใช้ให้เจ้าเป็นหมาป่าตาเหลือกที่เลี้ยงไม่เชื่องเล่า อาหลัวเบ้ปากใครว่ากันในวันที่หิมะตกหมาป่าตาเหลือกได้เห็นดอกหายถังเต็มลานเรือนก็คิดจะไม่ย้ายรังแล้วนะ หลิวเจ้อบนางสู่อ้อมอก จือหลี หากข้าเลือกจือหลีท่านจะไม่หึงหรือข้าสงสัยจริงๆว่าท่านรักข้าหรือไม่สามีที่ไม่หึงมิใช่สามีที่ดีดอกนะ หญิงสาวตัดบทเขานางทราบดีว่าสิ่งที่นางติดค้างจือหลีชั่วชีวิตนี้ก็ชดใช้ไม่หมดในวันหิมะตกหนักของทุกปีจะเป็นคืนที่นางนอนไม่หลับเช่นกันสิ่งที่นางทำได้มีเพียงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นเท่านั้น หลิวเจ้าหัวเราะเบาๆพะยะค่ะ ความจริงแล้วแม้ข้าจะรู้ดีถึงทางเลือกของเจ้าแต่ข้าก็ยังอยากให้เจ้าลองเลือกอีกครั้งอยู่นั่นเองหากเลือกผิดข้าก็จะให้เจ้าพูดตั้งนานสองนานฉันไหนไม่เห็นพวกเราว่า ข้าทำให้เจ้าตื้นตัน อาหลัวซุกกายอยู่ในอ้อมแขนของคู่มั่นหนุ่มยังเกียจคร้านกับพริบตาปริบๆหากท่านดีกับข้าให้มากกว่านี้อีกหน่อยข้าก็จะพอพิจารณาเรื่องท่านที่ทำให้ข้าตื้นตันใจได้อยู่ดอกหวางเยี่ยของข้า หลิวเจ้เปล่งเสียงหัวเราะก้องอย่างห้ามใจไม่อยู่ช้อนร่างบางขึ้นอุ้มเดินลงจากเขาไป เดือนสองปีหลวงซิ่งที่สองหลิวเจ้ยกทัพใหญ่กลับเมืองเฟิงหนิงหวางออกไปต้อนรับด้วยพระองค์เองที่ระยะ20 หลี่นอกเมืองขันมองเห็นแต่ไกลว่าขบวนได้มาถึงสายตาของหนิงหวางพันจับจ้องที่รถเกี้ยวภายในขบวนทัพเขม็งใกล้แล้วใกล้เข้ามาอีกจือหลีได้ยินเสียงของหัวใจตนเองเต้นตึกตักอยู่ในช่วงอกแล้วแปรเปลี่ยนเป็นนามซึ่งไม่ได้เปล่งเสียงออกมาหมัดซึ่งซุกอยู่ในแขนเสื้อกำแน่นขึ้น พยายามควบคุมตนเองมิให้แสดงสีหน้าอาการใดขบวนทัพค่อยๆหยุดลงหลิวเจ้ควบม้าไปที่ด้านข้างรถเกี้ยวเลิกม่านรถขึ้นอาหลัวอมยิ้มก้มหน้าลงก้าวลงจากรถจือหลีมองดูญาติผู้น้องจูงมือนางก้าวเข้ามาหาเดินมาถึงตรงหน้าก็คุกเข่าลงถวายบังคมแล้วยิ้มบางๆพลางพิศดูนางทั้งบนล่างซ้ายขวาอย่างท่วนทั่วปากก็กล่าวว่า ผิงนานหวังไม่ต้องมากพิธี เจ้าดูผอมยังกะลิงเทียว อาหลัวกลับเข้าวังกะต้าเกอเถิด อาหลัวได้ยินคำว่าเข้าวัง ก็นึกถึงที่จือหลีทำเพื่อนาง ร่างบางถึงกับสะดุ้งอย่างเห็นได้ชัด จือหลีทำเป็นมองไม่เห็นแต่ยิ้มยิ้มว่า หากเพียงนางหวังเหน็ดเหนื่อยนัก ก็พักผ่อนสัก1 เดือน แล้วค่อยแต่งงาน หาก เฉินจะเหนื่อยได้อย่างไรพะยะค่ะ ได้ทำศึกเพื่อแคว้นหนิงของเรา เพียงนึกถึงพระบารมีอันยิ่งใหญ่ล้นพ้น ของใต้ฝ่าพระบาท เฉินก็คึกคักแจ่มใสแล้วพะยะค่ะ ดวงตาของหลิวเจ้จ้องมองที่อาหลัวเขม็ง ขณะที่ปากกล่าวทีละคำ จือหลีปลายตามองผู้พูด เกิดอารมณ์อยากจะกระเซาเล่นขึ้นมาอ๋อเช่นนี้ดอกหรือเพื่อความสงบสุขของแคว้น อาหลัวหัวเราะเสียงใส ใจแล้วก็ค่อยผ่อนคลายลงได้จือหลีมองดูนางอย่างอ่อนโยน ฤกษ์ดีมีสู้ฤกษ์สะดวก พรุ่งนี้ หลิวเจ้รีบแทรกขึ้นทันที เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ล้นพ้นพะยะค่ะ วันพรุ่งหลิวเจ้จะมารับองค์หญิงเข้าวัง เพื่อเข้าพิธีอภิเษกสมรสด้วยตนเอง จากนั้นก็ไม่รอให้หนิงหวางเอ่ยปาก รีบหันกายไปเกรงพลังปราณตะโกนก้อง วันพรุ่งเปิ่นหวังจะแต่งงานกับองค์หญิง หากแม่ทัพทุกท่านไม่รังเกียจก็ขอเชิญร่วมดื่มสุรามงคลที่วังสักจอกเถิด จือหลียิ้มพลางส่ายหน้า อาหลัว เราไปกันเถิด อาหลัวปลายตามองหลิวเจ้และคลี่ยิ้มเอ่ยว่า ข้าผอมไปเยอะเร็วเทียวหรือต้าเกอ จือหลีเอ่ยรับทันที รู้แล้วล่ะต้าเกอทำของอร่อยเอาไว้ รอท่ามากมายเทียว เดิมทีอาหลัวเพียงแต่ต้องการเปลี่ยนเรื่องสนทนา ครั้นจือหลีเอ่ยรับขึ้นดังนี้ ไม่ทราบเพราะเหตุใด นางจึงเกิดความรู้สึกหม่นหมองขึ้นจางๆ ขณะที่ใบหน้ายังคงปั้นรอยยิ้มยินดี เราเธอสนุกสนานน่าสนใจของแคว้นเซีย ที่ได้ยินได้ฟังมาให้จือหลีฟังไปตลอดทาง เมื่อเข้าสู่วังหลวง จือหลีจูงมือนางมาจนถึงตำหนักอี้หัว อยู่ที่นี่อีกหนึ่งคืน พรุ่งนี้เจ้าก็ต้องแต่งเข้าวังอานชิงหวังแล้ว อาหลัวก้มหน้าลง มีกล้ามองตาชายหนุ่มจนแล้วจนรอด มองข้าเถิดอาหลัว จือหลีเอ่ยด้วยรอยยิ้มบางๆ ไม่ต้องกังวล ตาเกอก็คือตาเกอมิใช่กษัตริย์แห่งแคว้นหนิง เจ้าไม่ต้องกลัวจนเหงื่อเต็มมือดอก หญิงสาวเช็ดเหงื่อกับกระโปรง ในใจนึกลังเล เมื่อได้พบจือหลีอีกครั้ง นางรู้สึกว่ามีถ้อยคำมากมายอยากจะกล่าวกับเขา แต่ไม่ทราบว่าจะเริ่มพูดจากตรงไหนดี ตลอดทางที่เดินมาด้วยกัน ความคิดนานาสารพัดได้ผุดขึ้น สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่พูดอะไรทั้งสิ้น จือหลีเอ่ยเบาๆ บัดนี้ต้าเกอ ขอเก็บวาจาในการก่อนกลับ ต้าเกอต้องการให้เจ้า เบิกบานมีความสุข อาหลัว อย่ากลัวข้าเลย อาหลัวเงยหน้าขึ้นทันควัน เมื่อน้ำตาได้ระลึกในดวงตา ในใจนางปวดแผลบดวงตาแดงเรื่อก้มหน้าลงเงียบงันจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มยิ้มออกมาในที่สุด ตาเกอ จือหลีระบายลมหายใจโล่งอก ต้องอย่างนี้สินอนหลับให้สบายวันพรุ่งเจ้าก็จะเป็นเจ้าสาวที่งดงามที่สุดแล้ว ชายหนุ่มหันกายทำท่าจะเดินจากไปแต่แล้วเท้าพลันหยุดลงหันกายกลับมาดวงตาจ้องมองนางอย่างลึกล้ำข้ายังคงอดต้องการที่จะรู้ไม่ได้อยู่ดีอาหลัวจงอย่ากลัวไปเลยตาเกิดจะไม่ทำอีกแล้วรอยยิ้มบางๆอันคุ้นเคยเช่นการก่อนประดับอยู่บนใบหน้าของชายหนุ่ม บัดนี้จงบอกข้ามาเถิด ว่าการก่อนในใจเจ้า เคยมีค่าอยู่หรือไม่ รอยยิ้มที่คุณเคยถึงเพียงนั้น แววตาที่คุณเคยถึงเพียงนั้นครั้นได้เห็นในดวงตาอันลึกล้ำคู่นั้นปรากฏแววหม่นเศร้าจางๆที่ทำให้นางปวดใจสงสารขึ้นมาอีกครั้งหัวใจนางพลันสั่นสะท้านก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวเพึมพำว่า ท่านต้องการทราบหรือเขายังคงอยากจะร่วงรู้ความลับ ซึ่งซุกซ่อนอยู่ลึกล้ำในใจนาง ถูกต้อง ดวงตาของจือหลี่ทอแววเด็ดเดี่ยว ตาเกอเทียนหลินเจียเจียรักท่านจากใจจริง อดีตได้จบลงอนาคตจงไขว่คว้าในดวงตาของอาหลัวแจ่มกระจ่างจือหลี่มองดูนางอย่างลึกล้ำ พรุ่งนี้เจ้าก็จะ ออกเรือนแล้ว ความเงียบดำเนินอยู่เนิ่นนานชายหนุ่มจึงค่อยได้ยินคำตอบที่เขาอยากทราบและนึกเสียใจไปชั่วชีวิตที่ได้ทราบ เกศาเกล้าเพียงหลวมๆผัดแป้งแต่เพียงเบาบางดุจม่านมรกตหมอกชาติที่คุมเรือนร่างอรชรแผ่วพลิ้วอ่อนหวานตรึงใจ แต่นางสายดังระออนของเกสรผิวรอยตามลมไม่แน่นอนสุดจะวอนรั้งอยู่เคียงคู่กายยามเสียงดนตรีแผ่วเรือนจางเมลัยพันสางพาใจหาย ในท้ายเรือนเดือนกระจ่างพันนภายแต่รอบกายเงียบสงัดปราดผู้คน ผ่านพบหรือสู้มิผ่านพบมีรักหรือสู้ไรรักได้ ในงานเลี้ยงราตรีที่ไทจือทรงจัดคืนนั้นหลังจากที่ต้าเกิดจากไป ข้าก็นึกถึงกลอนบทนี้ขึ้นมา อาหลัวกล่าวเบาๆก้าวเนิบช้าเข้าไปในตำหนัก วันพรุ่งอาหลัวจะไปกราบบังคมลาต้าเกิดที่ท้องพระโรง จือหลี่ดังถูกสายฟ้าฟาดยืนแข็งทื่ออยู่ที่หน้าตำหนักในใจมีเสียงหนึ่งตะโกนก้อง มีอยู่มีค่าอยู่เดิมทีตอนนั้นในใจนางก็มีค่าอยู่ นางทราบดีถึงความอดกลั้นของเขาความทุกข์ทรมของเขาและความเครียดแค้นของเขานางทราบดีว่าเขาคิดจะเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นหนิงเป็นจักรพรรดิของทั่วล่า ทราบดีว่าเขาจะแต่งงานกับบุตรีของมหาเสนาบดีกู้ และต่อไปยังต้องรับหญิงอื่นเป็นชายาอีกคนแล้วคนเล่า นับตั้งแต่นั้นนางจึงปล่อยให้หลิวเจ้ก้าวเข้ามาในหัวใจของนาง และลบความรักที่มีต่อเขาจนหมดสิ้น ไปแล้วไปแล้วไม่หวนกลับบนใบหน้าของชายหนุ่มมิอาจคงรอยยิ้มไว้ได้อีก บัลลังก์นี้อยู่ในมือเขาแล้ว วันที่เขาจะได้ปกครองทั่วหล้าห่างอีกเพียงแค่เอื้อมมือ แต่ไฉนยามนี้ เขาจึงรู้สึกว้างโหวงเหลือเกิน ราวกับว่าไร้สิ่งใดจะยึดเหนี่ยว ชายหนุ่มเดินผละไปจากตำหนักอี้หัวทีละก้าว ได้มาและเสียไป ระหว่างได้มาและเสียไป บางครั้งห่างกันบางเฉียบ เพียงเส้นผมขั้นถอยหลังไปอีกก้าว ระหว่างคล้ายจะถูก แท้จริงผิด กับห่างกันไกลลิบหลายชั้นเขา จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ